รายงานผลการปฏิบัติงานประกอบการเลื่อนเงินเดือนครั้งที่ 1 เดือนเมษายน พุทธศักราช 2566 นายจินดา ศรีรวัฒน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่าสว่าง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 4 นายจินดา ศรีรวัฒน์ ตำแหน่งปัจจุบัน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่าสว่าง เลขที่ตำแหน่ง 3751 เงินเดือน 69,040 บาท ที่อยู่ปัจจุบัน บ้านเลขที่ 148 หมู่ 2 ตำบลโนนสำราญ อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ รหัสไปรษณีย์ 33110 โทรศัพท์ 081 069 7710 ประวัติการศึกษา ปีพุทธศักราช 2549 สำเร็จการศึกษา การศึกษามหาบัณฑิต บริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 29 เดือนเมษายน พุทธศักราช 2529 ตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 3 โรงเรียนบ้านจันหอมตาเสก วันที่ 9 มกราคม พุทธศักราช 2550 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพรทิพย์ วันที่ 9 ธันวาคม พุทธศักราช 2551 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านจันหอมตาเสก วันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2561 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่าสว่าง จนถึงปัจจุบัน โรงเรียนบ้านท่าสว่าง เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา แบ่งการบริหารจัดการออกเป็น 2 แห่ง ดังนี้ แห่งแรกตั้งอยู่ในหมู่บ้าน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับอนุบาล ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 แห่งที่ 2 เปิดทำการเรียนการสอนในระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2565 มีจำนวนนักเรียน 320 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา 30 คน ประกอบด้วย ข้าราชการครู 23 คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ 1 คน ครูอัตราจ้าง 1 คน ครูธุรการ 1 คน นักการภารโรง 2 คน นักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูในสถานศึกษา 2 คน โรงเรียนบ้านท่าสว่าง จัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยเน้นกระบวนการลูกเสือ เพื่อพัฒนาผู้เรียนในด้านต่างๆ อัตลักษณ์ของสถานศึกษา คือ ระเบียบวินัย นักเรียนทุกคนปฏิบัติตามระเบียบแบบแผนและข้อบังคับของโรงเรียน โดยได้รับการปลูกฝังและฝึกฝนด้วยกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน วิชาลูกเสือเนตรนารี เอกลักษณ์ของสถานศึกษา ลูกเสือเนตรนารี คำขวัญของโรงเรียน ศึกษาดี กีฬาเด่น เน้นคุณธรรม น้อมนำกระบวนการลูกเสือ ผลงานดีเด่นที่ได้รับ วันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2558 ได้รับเหรียญข้าราชการชายแดน วันที่ 23 กันยายน พุทธศักราช 2562 ได้รับเข็มลูกเสือเสมาเชิดชูเกียรติ วันที่ 27 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 ได้รับเหรียญลูกเสือยั่งยืน ปีพุทธศักราช 2551 54 56 59 และ 60 ได้รับรางวัลผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่น การเป็นวิทยากรในการอบรมสัมมนาหรือคณะทำงาน เดือนเมษายน พุทธศักราช 2565 เป็นวิทยากรอบรมผู้บังคับบัญชาลูกเสือ หลักสูตรผู้กำกับลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ ลูกเสือวิสามัญ ณ ค่ายลูกเสือจังหวัดศรีสะเกษ 29 มิถุนายน ถึง 2 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 เป็นรองประธานคณะกรรมการค่ายย่อยที่ 2 งานชุมนุมลูกเสือแห่งชาติ ณ ค่ายลูกเสือวชิราวุธ ผลงานรองผู้อำนวยการโรงเรียนและครู นางสาวสุรัตยา ปานจันดี รองผู้อำนวยการโรงเรียน ได้รับรางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น เนื่องในวันครู ประจำปีพุทธศักราช 2566 นายวันชัย ปมุสกะ นายธนากร โยธิคา นายกฤตเมธ เพ็งกระจ่าง นางสาวปรียาพร ห่วงเพชร ได้รับรางวัลครูดีเด่น ประเภทครูผู้สอนดีเด่น เนื่องในวันครู ประจำปีพุทธศักราช 2566 นางสาวธนัชพร บุตรศรี นางสาวยุพดี พันเพ็ง ได้รับรางวัลครูหัวใจทองคำ ประเภทครูผู้สอน เนื่องในวันครูประจำปีพุทธศักราช 2566 นางสาวลัดดาวงละคร ได้รับรางวัลครูดีเด่น ประเภทบุคลากรทางการศึกษาดีเด่น เนื่องในวันครูประจำปีพุทธศักราช 2566 ผลงานที่นักเรียนได้รับ ปีพุทธศักราช 2565 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดระเบียบแถวลูกเสือเนตรนารีระดับประเทศ ประเภทเนตรนารีสามัญ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง การประกวดระเบียบแถวลูกเสือเนตรนารีระดับประเทศ ประเภทเนตรนารีสำรอง รางวัลชมเชย การประกวดระเบียบแถวลูกเสือเนตรนารีระดับประเทศ ประเภทลูกเสือสำรอง รางวัลชมเชย การประกวดระเบียบแถวลูกเสือเนตรนารีระดับประเทศ ประเภทลูกเสือสามัญ รางวัลชมเชย การประกวดระเบียบแถวลูกเสือเนตรนารีระดับประเทศ ประเภทลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ รางวัลชมเชย การประกวดระเบียบแถวลูกเสือเนตรนารีระดับประเทศ ประเภทเนตรนารีสามัญรุ่นใหญ่ การแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 70 ระดับชาติ ประจำปีการศึกษา 2565 1. การแข่งขันการจัดการค่ายพักแรม ม.1 ถึง ม.3 ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง 2. การแข่งขันต่อคำศัพท์ภาษาไทย คำคมไทย ป.4 ถึง ป.6 ได้รับรางวัลเหรียญทองอันดับ 4 3. การแข่งขันวาดภาพระบายสี บกพร่องร่างกาย ม.1 ถึง ม.3 ได้รับรางวัลเหรียญทองอันดับที่ 13 4. การแข่งขันการใช้เข็มทิศและการคาดคะเน และการสะกดรอย ป.4 ถึง ป.6 ได้รับรางวัลเหรียญทองอันดับที่ 15 5. การประกวดวงสตริง ม.1 ถึง ม.3 ได้รับรางวัลเหรียญทองอันดับที่ 28 6. การแข่งขันวาดภาพด้วยโปรแกรมเพนต์ บกพร่องทางการเรียนรู้ ม.1 ถึง ม.3 ได้รับรางวัลเหรียญทองอันดับที่ 50 ด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 มีผลการอ่านอยู่ในระดับดีขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 86.36